วันนี้เราจะเจาะลึกสม รังสี ชายที่ถูกขนานนามว่าเป็นเงาคู่ตรงข้ามตลอดกาลของฮุนเซน อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา คำถามคือ เขาเป็นใคร ทำไมถึงกลายเป็นศัตรูทางการเมืองหมายเลขหนึ่ง และทำไมชื่อของเขายังไม่เคยเลือนหายไปจากเวทีการเมืองภูมิภาคอาเซียน สม รังสีเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา เขาเติบโตมาในครอบครัวชนชั้นนำ บิดาคือสมสารี อดีตรองนายกรัฐมนตรี ทำให้เขาคุ้นชินกับโลกการเมืองตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อกัมพูชาตกอยู่ในความไม่สงบ เขาย้ายไปศึกษาต่อที่ประเทศฝรั่งเศส จบการศึกษาด้านรัฐศาสตร์จากซียองสโป และปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจจากอินเซียด ก่อนทำงานในวงการการเงินและการลงทุน เมื่อกลับประเทศในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สม รังสีเข้าร่วมพรรคฟุนซินเปก และได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่ไม่นานก็ถูกปลดเพราะขัดแย้งด้านนโยบาย เขาตัดสินใจตั้งพรรคของตนเอง คือพรรคสม รังสี และเริ่มบทบาทใหม่ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ที่เน้นตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐและการทุจริต ต่อมาในปี สองพันสิบสอง เขารวมพรรคกับพรรคสิทธิมนุษยชนของเกมโซกา ก่อตั้งพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ ซี เอ็น อาร์ พี กลายเป็นฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งที่สุด และท้าทายอำนาจของพรรคประชาชนกัมพูชาอย่างตรงไปตรงมา จนถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจเดิม ในปี สองพันสิบเจ็ด ศาลฎีกากัมพูชามีคำตัดสินยุบพรรค ซี เอ็น อาร์ พี และห้ามแกนนำกว่า หนึ่งร้อย คนทำกิจกรรมทางการเมือง เหตุการณ์นี้ถูกมองว่าเป็นจุดจบของประชาธิปไตยในกัมพูชา และทำให้สม รังสีต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ โดยใช้กรุงปารีสเป็นฐานหลัก เขาพยายามกลับประเทศในปี สองพันสิบเก้า แต่ถูกขัดขวางตั้งแต่ต้นทาง ทั้งสายการบินที่ปฏิเสธ และการคุมเข้มแนวชายแดน แม้กัมพูชาจะมีผู้นำรุ่นใหม่อย่างฮุนมาเนต ลูกชายของฮุนเซน ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี แต่ฮุนเซนยังคงกุมอำนาจในตำแหน่งประธานวุฒิสภา สม รังสีจึงยังคงวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเขาโจมตีว่าผู้นำกัมพูชามีทรัพย์สินมหาศาล ขณะที่ประเทศยังเป็นหนี้จีนจำนวนมาก และกองทัพก็ยังขาดความพร้อม ตลอดเวลากว่า สามสิบ ปี สม รังสีไม่ได้ชนะด้วยอำนาจ แต่เขาชนะด้วยการสร้างคำถาม เขาทำให้โลกภายนอกไม่ลืมว่ากัมพูชายังมีอีกด้านหนึ่งที่เรียกร้องประชาธิปไตย และเขายังคงเป็นสัญลักษณ์ของสิทธิในการเลือกของประชาชน นี่คือเรื่องราวของสม รังสี ชายผู้ยืนอยู่ในเงาของเผด็จการ แต่ยังคงยืนหยัดเพื่อสิทธิ เสียง และความหวังของประชาชนกัมพูชา หากคุณสนใจเรื่องราวการเมืองอาเซียนแบบเข้มข้น เข้าใจง่าย และมีข้อมูลเชิงลึก อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรับชม สวัสดีครับ